ท่านสาธุชนพระตบบาลทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาขอพูดเรื่องพระบุตโกสัมพีต่อในตอนที่แล้วมาจบลงตอนนี้เราเสนอพระบุตรเก้วตาเป็นพุทธภาสุทธิใจความว่าถ้าเรามีเพื่อนที่ดีรู้จักปฏิบัตเิเอาอกเอาใจซึ่งกันป้องกันภัย เราท่านหลายก็ควรจะอยู่ร่วมถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนผ่านอย่าคนขึ้นเชื่อว่าคนผ่านไม่มีเชิดานเป็นเพื่อนมีจะทำลายให้เกิดคิดไรมีแต่ความเล่าร้อนหลังจากนั้นมาโอสมเด็จวิชาวรเืียจบพระบรรดาวิสุขห้าร้อยลูปที่ไปจะาอานนท์ต่กนได้อาราัสผลแล้วหลังจากนั้นพระอานนท์ก็กลาทูลโอสมเด็จพระบัณฑิตเสาว ว่าม er er ีพระอริยสาวกประมาณห้าโกดซึ่งมีพระนาดิบุรกาศทีกลังงสาขาบงหน้าตอนนี้การสรุปไปโปรดเขาสรุปสปเพื่อนีพระผ้าเจ้าจบโลงนี้ต่อไปเขาครสปเพ็่อจะอัมตรบรมศาสดาเมื่อนีพระพุทธอนนัตัสว่าอนันธาดูก่อนอนน ถ้าอย่างนั้นเธอจงรับบาจีวรดังนี้แล้วให้พระเถระรับบาจีวรแล้วส่งเด,ดออกไปพญา,าช้างได้ไปยืนขวางทางไว้ท่านบาบิสุทั้งหลายเห็นดังนั้นจงทูลถ,ถามองค์สัณโดจพระพิชิตามารว่าพันเตอร์พระกวาถ,าถ้าจะออกสั่นเดชพระผู้มีพระภาคเจ,จ้เจเจาผู้เจริญนพระุทธเจค่ะ ถ้าแต่พระองค์จะเริญช้างทําอะไรก็ได้่ะเั็จพระบรมศาสดาจะเริมีพระพุทธดีกาพระบรมอภิเษกอยูดูก่อนที่สุดทั้งหลายช้างหวังจะถวาว้ผู้ขาแก่เธอจะถวาวอาหารแก่เธอหลายไม่ใช่ช้างเชื่อนี้แหละที่ให้อุปการะแก่เราตลอดลาตรีนานที่ตลอดสามเดือนการทำให้ใจให้ช้างนี้ขาดเครือนี่ยเป็นการสมควร ยังของพวกเธอทั้งหลายจงพาเป็นกลับเถิดก็มีการสนองความดีที่ช่างตั้งใจไว้แลว้วองค์็จ,จนจะบอชาใรก็ทรงพาี่สุดทั้งหลายสเสมจกลับความจริงผู้กับพระเราหันไม่นยากถ้าระกอบประโยชน์ผลไม่ยากไม่มีการเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเมื่อนี้เกิดขึ้นแล้วเรายังไม่อยากจะมีการ ไม่ไหนว่าพูดอีคนนี้มีกิเลสหนาะสันดานอยากอย่างชาวโกสามพีโอสองเด็กปกินาสีจะพูดยังไงยังไงเพอ้มยอมรับฟังให้สานดานชั่วมันเป็นอย่างนี้ทำลายความดีที่คนจะดูได้แล้วดูผลต่อไปฝ่ายแชางเขาเ้าไปสู่ลาวฝาแล้วรวบรวมผลไม้ได้มีผลนนขันหนเลยเลยกอเป็นต้นนำมาวองมาควายเป็นกอง เมื่อนวันลูกขึ้นได้ถวายก็ไีสุดทั้งหลายเหล่านั้นที่สุห้าร้อยรูปฉันไม่ยอมหมดพระช้างนำมามากเมื่อเวลาสุดพระตกิจคือฉันข้าวฉันหาสุดแล้วสมเดพระบัณฑิตเจ้าทรงถือบาจีวรสม็ดออกไปพยาช้างก็เดินตามไปเพราะว่าพระพุทธเจ้าเดินหน้า มันดาพระเดินตามหลังช้างเดินขั้นกลางระหว,ว่างพระพุทธเจ้ากับมัรดาพระแล้วต่อมาช้างก็ยืนขวางหน้าพระพุทธเจ้าไว้มันดาที่จะทำหลายแล้วนั่นเห็นขึงกระดาทูลออกถามออกเสีเยงเตือนมีพระพเจ้าว่าฆ่าตัวะองผู้เจริญช้างเขาทำอะไรที่เจ้าข้า ฉันเลยพระเรมาสาสันดาจึงได้มีพระพุทธดีกาแตะว่าที่สุดทั้งหลายสาร้างนี้จจส่งพวกเธอไปแล้วก็ชวนให้เรากลับมันดาที่สุดทั้งหลายเราไม่กล้าทูลถามว่าเป็นยงังไงเลยพระเจ้าค่ะพระเรมาสาสันดาจึงมีพระพุทธดีกาแตะว่าเช่นนั้นเธอทั้ททงหลายลำดับนั้นโอ้ฉันเลยไปจอมไตรที่สนใจกับช้างว่าปานิลายกา การไปตอนนี้พวกเราเราไปไม่กลับเพราะว่าถ้าเราจะอยู่ชายนดีที่รัฒนาคนดีมรกผลคนดีดย่อมมีกัเจ้าเดือนในฤดูเดือไม่มีกัเจ้าเดือนแต่ภาพนี้เจ้าจงหยุดเถิดพยาช้าได้ฟังคาสั่งดังนั้นแล้วไม่ขอดเมืองเข้าป่าเขาให้เดินไปข้างหลัง ก็วิญาช่างนั้นเมื่อจะเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของกลับก็คิดว่าถ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกลับมาเราจะปฏิบัติเช่นนี้เถอะองค์สมเด็จพระจิัสีตลอดชีวิตพ้าเจ้าศาสนาถ้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเที่ยวแดนบ้านแล้วองค์สมเด็จพระบัทฑิตเจ้าจึงตรัสว่าปาลิลายะกะจันเดินแต่นี้ไป ไม่ใช่ที่ของเจ้ามันเป็นที่อยู่ของบรรดามหมู่มนุษย์ทั้งหลายอันตรายที่เบียดเบียนเจ้ามีอยู่รอบข้างเจ้าจงหยุดหยุดเถิดช้างนั้นได้ฟัตามมนุษย์นำหลายเขาอเส้นเด็ดเส้รงเพราะเพราะพระพุทธมีพระพ้าเจแล้วก็าอยู่รอข่ายรอง่ายอยู่ตรงนั้นไม่กล้าตามไป เมื่อสัมรทจิ์ดจอมไตรบริารสัยสันดาอสศ็จไปสมมตก็สสตรงเลยสมฤทิมองในหินล้วเลยนี่ป่เาครียไงในครองจักสุขหมายความมองจนแทบลับตาไปแล้วทางก็มีหัวใจแตกตายไี่ก็เปเกิดในท่านกลางนาที่บริสุทธิ์หนึ่งพันในิมสูงสามสิบโยต์ในขบช่วยเอาดาวดู ก็มีความเลื่อสายสมเด็จปสัมมาสัมพุทธเจ้าชาตินั้นมีนามว่าปาดิเรกกะชิตประบุ้าด้วสัยสบายก็เลยเสด็จถึงเมือเอตะวันโดยลำดับตอนนี้แวะคุยระสีว่าชางนี้ที่พระตันเทศบุกัาสัตว์ทำบุญไม่ได้สัตว์ไม่รู้กมัเพ็ญบุญสอนม่กทำไม่ถ เขเคยพูดมาแล้วว่าในสมัยเมื C ่อเนิ่งไม่ได้เป็นนรีเทพบุตรว่าที่เขาทีพระเทวดาทำบุญเน่ได้การทำบุญในินงมันลดไม่กี่มาไม่ได้เป็นนรีเทพบุตรไม่จะเป็นเทวดาเพรสายเรื่มสายในพระพุทธเจ้าเป็นเทวดาเป็นเทวดาแล้วฟังพระพุทธเจ้าเท็จบเดียวเป็นพระโสดามันมัทภาพเท็จนั่ก็กำลังเทวดานี้ เมื่อมาตอนนี้ชา่างปาริลเลระะแ์แก่คนหนึ่งคนหนต่างคนต่างก็ไปเกิดเป็นสวรรค์ชั้นดราเด็กสถานะที่บป็นสัตว์เลี้ยงชั้นเป็นอนุวาที่ผมแนะนำให้บรรดาพวกคุณทั้งหลายช่วยกันให้อาหารสัตว์กให้มีความปรารถนายอย่างว่าให้สัตว์มีความผูกพันพระสัตว์มีความรักในพระอย่างโคศกสุขบหมด นั่นเป็นสุนัขเรื่ความรักโลกะตายแล้วก็เป็นเทวดาช้างรี่รักโลกะพระเจ้าลรืองรักโลกะพระเจ้าตายแล้วก็เป็นเทวดาที่เทื่องใดก็เป็นที่เราเรื่องก็เหมือนกันไม่ใช่เราหามาเรื่องมาเท่าไรเราก็เรื่องเท่านั้นตามที่เราจะต้งมีเมื่อเราเรี่องได้ยังเ,เรื่องเรื่องความรักโลกะนี่ก็เป็นกุศลผมคิดว่าสัตว์ทุกตนที่เราเรื่องตายแล้วเป็นเทวดาหมด เมื่อคุยกันต่อไปนายสุชาติเมืองโก้ซ้ีซือดึงสารขาา่าวว่าเวล่อตามเมองสมเด็จพระสัมมาฯสมพุทธเจ้าทร,รงพระเดชพระคุณสาวกทิ้แล้วเพื่อตามคนตามพากันไปเพื่อจะเฝ้ากราบทูลงสมเด็จพระบาททิ้แล้วต้องการจะขอขึ้นมาพร่ชนมบ้านเขาบังคับว่าพวกเธอไม่ขอข้ามาพระพุทธเจ้าก่อนแล้วก็ฉันไม่กิน คือตอนนั้นอดหัวโตอยู่ไม่กี่วันแตงคนตามบอกไปบ้านแล้วดีกันแล้วไม่ทะเลาะกันแล้วเขาบอกว่าอย่างเพราะไอ้พวกท่านนี่มันเป็นยามทำให้พระพุทธเจ้าไปจากเมืองนี้ผมต้องการจะบูชาพระพุทธเจ้าท่านเป็นตัวอับเรยสร้างให้สร้างความสามัคคีแม่ต่อพระพุทธเจ้าโซขอร้องห้ามปราณเท่งขมันเชือดคเห็นที่ร้องคเบื่อต้องไปป่าในบรรยากะ ถ้าท่านเล่นลายยังไม่ขมาพระพุทธเจา้าเล่นลาดผมไม่ข้าวท่านกินเมยเขายยนยันแบบนั้นพวกนั้นก็โออดสมัยโตไปทั้งสามเดือนได้อาหารจากคนอื่นบ้างไม่ิดเลหน่อย500ก็ก่ห้าร้อยไม่พอกินหุ่ฝ้าตาลายไปตามๆกันเมื่อเส้นดคนชั่วเป็นอย่างนี้ถ้ามือเส้นใดคนชั่วยอย่างนี้มีมากเท่าไรบ้านเมืองมันลายเท่านั้นให้ศาสนาก็มันลายเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราควรหลายก็มีความปรารถนาดีก่อนจะพูดก่อนจะทําคิดซะก,ก่อนค่ายควรซะก่อนจริงๆว่าเราทาอย่างนี้ดีทํอย่างน้นดีไอ้คําว่าดีของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นกระทบกระเทือนอะไรเข้าที่ฉัน,มน,มมนเมื่อสัมมาสมเด็เจ้าไม่อยู่กับพระพิสุชาวโก้สามผีพระโกันต์เพราะว่าก็เพราะเขาคิดว่าการนี้ก็ทําได้เป็นความดีแต่ความจริงมันไม่ดี ตอนนี้พจนานุสิตยมาอยู่ด้วยพวกเราก็เหมือนกันถ้าใครเขาดีเคารพในพระทรมาดีในมีเหตุผลเราก็ครบเขาถ้าเขาไม่มีหรืไม่มีผลให้เคารพจะทำม,มาทำมีในจงอยากคบเขาเลยเราอยู่คนเดียวอดตายดีกว่าอยู่กับคนทานสันดานหยาบที่สร้างโดยความทุกข์แะทำให้เกิดขึ้น จิตใจของเราจะมัวมองดีไม่ดีเราจะนอ,ะอรบกวนเหมือนกับไปตัวหอสันักเล่านั่นแหละเป็นการไมส่สมควรตอนนั้นว่ามาเธอนันหลายตั้งใจ่าเขคามาโอเสจสัมมาสุพุเจ้าตอนนั้นพระเจ้าปรเสริฐนาทิโกศนโสันดับแล้วก็ยืนว่าพวกชาวเมืองโกสัมทีสุดชาวเมือโกสามี อย่ามาเป้าองค์เพื่อผู้สร้างความแตกต้าวกันเลยขณะนั้นกำลังมาอยู่จึงเข้าไปเป้าองค์สมเด็จพระบรมโอรสาโยทูลถ,ถามว่ากราบทูลว่าข้าต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันจักไม่ยอมให้ผิ้สุเรานั่งเข้ามาสู่วังแควงของหม่อมฉันสมเด็จพระบกบาลได้ทรงตรตัสตอบว่า มหาราชะขอถวายพระพรสมหาวาัคคีพระราชาสมภารชี่สื่เหล่านั้นเป็นผู้มีศีลก็ไม่เทียวเท่าคำว่าอาตมาเพราะวิวายกันซึ่งกันและกันบัดนี้เธอจะไ,ไลหลามาเพื่อขอข,อขอมาธรรมาภาพขอพระมหาราชจงอนุญาตให้จะไปสุดท้ายแล้วนั้นมาเส ฝ่ายท่านมาหาอาศัยใน,นนามอาราิเบริกะพูดเป็นเจ้าของวิหารเพรากราบทูลโอสถพระบุตรตัณมานว่าพันเตพระกว่าข้าที่โอสถพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธยาค่าข้าพระองค์จะไม่ยอมไม่ดูสู่เรานั่งเข้ามาสู่วิหารดังนี้แล้วว่าถูกโอสถพระบุตรแค่ห้ามตามเหมือนกันแค่นี้เอ่ มุ่ง <welche> ส <ăn? S 1> ู่ทั้งหลายเหล่านันมาถึงครงสาวถีโดยลำดับเจ้าผู้มีพระพายเจ้าจึงรับสั่งให้ประธานอาสนะส่วนหนึ่งให้กับพวกเธอให้เป็นที่สงัดเชื่อเจริญดาพระท่านหลายออกไปเจรดามิสูรท่านอื่นเมื่อมิสูรชาวสกุลสำฟีมันนั่งจับกลุ่มห้าร้อยน้ำตาห้าร้อยเี่เยียวห้าร้อยเลวไม่ห้าร้อยดี ห้าร้อยในมีอฉันมาเพื่อดีจะมาเพืเลวนั่งอยู่ตรงไหนก็ไม่มีใครไปยืนด้วยไม่มีใครไปนั่งด้วยไม่มีใครไปคุยด้วยสำหรับกระก็เลยเกียดกบระฝนนี้เลวจริงๆยอดแห่งความเลวด้วยว่าไม่เชื่อแม้แต่พระก็ได้เจ้าเอาเหตุผลที่เป็นกิเลสเชื่อแค่เรื่องนั้นชำระนิดนิดเดียวสร้างความแตกลาให้เกิดขึ้น บรรดาประชาชนหลายที่มาฝ้าพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันทูลถามองค์สมเด็จพระปกวันว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระพวกไหนที่เป็นชาวเมืองโกสัมพีพ่อก่อความแตกเ้านั้นองค์สมเด็จพระปกวันทรงแสดงว่านี่พวกนั้นแหละพวกที่ันงอยู่แถบนี้ห้าร้อยรูปยังไงล่ะไม่ใช่ชาวเมืองโกสัมพี เวลาพวกชาวบ้านที่มาแล้วก็ชีหช้หน้า,า,น,น,า,น,านิ้วขี้หน้าเองมีอะไี้มือทความอยว่เราเนี้มือก้อนนิ้วขี้หน้าเมื่อกล่าว่านนี่พวกท่านไหนเป็นพระชาวเมืองโกสัมพีพวกก่อความแตกเล่าให้เกิดขึ้นพือบอกว่าหนตามหนังสือท่้งหมดินวารีสุพระรีสุชาวเมืองโกสัมพี พวกแกก็ความแตกเล่าเหล่านั้นก็อายไม่อาจจะเงยหัวขึ้นมาได้เพราะความอายต่างคนต่างพบหน้าโลงใกล้สบายโองส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าถ้าห้าร้อยนี่ใกล้ทุกองไม่ได้แน่เป็นันละอายทนไม่ไหวต่างคนก็ต่างหมอบเอาหน้าหลบลงพื้นันแล้วกัน แม่กราบพระพุทธเจ้าทูลขอขามาโทษต่อสมจพระผู้มีพระภาคเจ้าตอนนั้นเส็จพระผู้มีพระภาเจ้าจะทรงมีพระพุทธลมัมมตตว่าพิเศษโดูความวีสุขหลายเธอทั้งหลายทำกรรมนิ่หนักมากชื่อว่าพวกเธอทั้งหลายแม่บวนแล้วในสำนักของพระพุทธเจ้าชินเราเมื่อเราทำความสามัคคีทีอก็ไม่ยอมทำตาม คำของเราฝ่ายบัณฑิตอันมีในปางก่อนได้สนับโอวัขเขมันดาลวิดาผู้ต้องประหารชีวิตเมื่อมีมาลมันดานั้นถูกฟลงชีวิตไปแล้วก็ในโอวันนั้นภายหลังด้วยครองได้จะสมบัติสอง,งแหวนแฝงดังนี้ความจริงมันดิตในกายก่อนนั้นได้เก่พระพุทธเจ้าเองซึ่งมีนามว่าทีขาวัตถุกุมาร เมื่อความย่อก็มีว่าเมื่อพระราชาพระพุทธเจ้าพรมทัตยกทัพไปยึดพนัคนครจับพระราชวจีนดาและพระราชาแนดาได้ก็สั่งประหารชีวิตก่อนที่จะประหารชีวิตพ่อและพ่อและแม่กขเลียกลูกเข้าไปลูกแต่ความจริงจะเข้าไปฆ่าลูกเขาในตอนนั้นลอมตัวเข้าไปจะฆ่าอือน่นเมื่อพ่อเห็นลูกก็เมื่อพ่อกับแม่เห็นลูกแล้วจะร้องเสียงพูดออกมาดัง ขยับตัวไม่ได้เพอาเขาเขาเอาข้างคื่นขาขาม,ามดัดหมดนิง่งตัดแล้เสีว่าทีคาวุทีคาวุถ้าเจ้ารักยาวให้บันรักสั้นให้ต่อมีเป็นพาสิสั้นๆเป็นาน,นีถ้ารักยาวแล้วก็ให้บันแคะถ้ารักสั้นแล้วก็ให้ต่อเพียงเท่านี้ท่านเป็นมณิตมีความเข้าใจ หลังจากนั้นมีโอกาสปลอมตัวเข้าไปเป็นมัสขางพระเจ้าสมมทัตเจอท่านไปนมัสการร่วมพระเจ้าร่วมห้องมันทมครั้งหนึ่งพระเจ้าสมมทัตออกล่าสัตว์ในป่าไปแต่ผู้เดียวเพรววาะเธอเป็นคนขับมา้าหรือขับสายช่างเป็นคนเป็นคนผู้นิทกตัวละกันอ้อ,อไปไกลจะมาท้งหลายเน็ตเลยขับขับสัตว์ไม่ได้เพราจะเป็นเนื้อสมัส เหนื่อยก็นอนเอาหัวพาดบนตันกทีเข้าวกุมารขณะขึ้นหลับทีเข้าวกุมารก็ชักไปตรงมาลุกให้ตืน่นเอามือกดออกไว้ก็ประกาตัวเรานี่คือลูกชายของราชาที่ทั้งขาเราจะเอาชีวิตทั้งเสียทำท่าแล้วเสิ็จจะแทงคอ พระเจ้าพม่าท้ายก็กลัวตายเปน็นเมืองกันไม่มีใครช่วยเพราะตัวต่วตัว,ตวนอนอยู่แบบนั้นเสียช่าจึงกล่าวว่าจะขอชีวิตที่เขาคนใหม่คนนึกัมันได้ว่าพ่อสั่งว่ารักยาวให้บันรักสั้นให้ต่อถ้ารักยาวให้บันก็หมายความย่าจองล้างจองสายต่อไปบันใช่มันจะมีความยาวในความปยู่ ถ้ารักสั้นให้ต่อก็หมายความว่าอะไรถ้ามันสั้นแล้วก็ต้องการให้มันสั้นขึ้นมาทำต่อไปด้วยความดีอะไรที่รราม,ม,ามีโรปรักทำไมสั้นแล้วมันสาเร็จเร็วให้ทำต่อไปทำต่อนี่ผมตีความหมายไว้ให้ถูกแล้วพี่กูนะเพราะนั้นว่าพระเจ้าประมทัทมันได้ชีวิตถึงความดีมีความกตัญญูก็คทีข้าวุคุมาร ว่ามีความกตัญญูตว,วิดาละมาันดาคนดีเพื่ลกล่าวาจาว่าถ้าพระองค์ไม่เลี้ยงข้าพเจ้าวันนี้จะฆ่าเขาจะนี้เพราะว่ามีพระคุณท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเธอเป็นลูกชายของพวกนฉันที่ยังฆ่าตายเพราะเราอยากจะได้สมบัติไอ้ฉันก็ไม่มีลูกชายฉันมีแต่ลูกสาวเอากลับไปเป็นลูกสาวให้เธอครองเมืองทั้งสองเมืองคือเมืองทั้งพ่อเธอด้วยแล้วก็เมืองฉันด้วย เป็นอนอนวา่าท่านตั้งอยู่ในวัดเขาบิดามันดาจะได้ครองเมืองสองเมืองแล้วก็ได้เมียกันด้วยเพื่อที่พระพุทธเจ้าจะกล่าวตอบคืว่าพวกเธอนี่ไม่ได้รักดีเลยไม่ได้ดูตัวอย่างทีเทวตุกุมารในองค์สมเด็จพระวิชิตามานรมยศรราสนาสัมมาสัมพุทพธ,ธะจะเจ้าข้อท้าพานอภยโทษให้เก่การาวาชนเหล่าอื่น ไม่รู้ตัวว่าพวก,กเราพากันย่อยยับอยู่ในท่ากลางสนฝ่ายชนเหล่านหมู่นั้นย่อมรู้ชัดความไมยมั่นซึ่งกันและกันย่อมสงบเพื่อการปฏิบัติของผู้ชนนั้นความจริงพุทธภาสิทธิฟังแล้วผมไม่รู้เรื่องเลยเป็นนั้นว่าในการจบพระธรรมเทศนาในครานั้นบรรดาพเพื่อสงส่วนมากพากันได้มรุลุมาฝน เป็นพระอริยบ,บคุคคลในพระพุทธศาสนาสำหรับเรื่องโกสัมพีวิกุก็ขอยุติไวแตะเพียนงน่านี้เวลามันยังไม่หมดถ้าิีพดเลยพระพุทธศาสนาในเรื่องราวของโกสัมทีวิกุที่เราน่าจะจำนั่นก็คือความทรงความสามัคคีไว้ ต่ความสามัคคีจะไม่จะไม่มีเราเพียงใดนั่นหมายถึงว่าความหายนะมันจะเกิดขึ้นและก็อีกประการหนึ่งนั่นก็คือพุทธพุทธบทสมบาลีที่ได้แก่พระธรรมวินัยที่เอาสมเด็จพระจอมไตรบริมราชสันดาสมมาสัมพุทธเจ้าโสสั่งสอนเรื่องนี้ทั้งบอกขามันด้ท่านที่สุสมณเลนหลายโนมาสุคมาสิกา จงจำแล้วก็จดจดแล้วก็ประพฤติปฏิบัติจงอยาเข้าใจว่าเราดีแล้วถ้าเราไม่มีความเข้าใจว่าเราดีแล้วอะไรนั่นหมายถึงความหายนะจะมีในสำหรับเราดูตัวอย่างที่สุโกสัมพีเป็นต้นหรือว่าดูตัวอย่างที่สุสองสหายไอ้เรื่องความรู้จักกระดาษ่ะเี็นั้งก็คันนักเลย ฉันสำเรนะ็จแล้วท่านฉันนั้นฉันปริญจน์เป็นปริญจน์ฉันนี้ฉันได้ปริญญาฉันโน,น้นไอ้น,นั่นในเรื่องของกบะดาษไม่ใช่ความดีความดีัดนเรื่องที่การประปฏิบัติเป็นสำคัญท่านฟังเรื่องยูสุสองรูปผู้เป็นสหายกันคนจะเข้าใจว่าเมื่อเวลาที่พระทั้งหลายเข้ามาหาฟันดาพระที่เป็นนักปัญญตัติคือว่าาันธุระ ท่านนู้นไม่จะแสดงตนว่าท่านเป็นพุิธเมื่อเพื่อนของเรานี้ไม่ได้เรียนอะไรเจ้าสนักพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเรียนวิปสัสนาสมากิรามฐามิปสัสนากรรมฐา,านแล้วก็เขาป่ามีลูกศิษย์มากมายทั้งเพียงนี้ให้เรานี่เรียนจบพระดีบอกมีลูกน้องตั้งห้าร้อยเจ้าคณะตั้งสิบแปดหมู่คณะ เท่าคั้นก็า,าจา์ใหญ่ถ้าเธอเข้ามาเราจะต้องถามปัญหาแค่เธอนี่ความเรื่องกระดาษเป็นไสร้างความเลวให้กับจิตมีความทะนงตนมีมานะผ,ผิดผิดนี่ก็เป็นไปสุนทความจริยงยดชหนึ่งยิ่งเป็นอรหันต์ท่างก,ก็ยิ่งถ่มตัวมากแล้วก็ไม่มีอะไรที่เรื่องเครื่องวิย์เรื่องถือเวลาที่ท่านเขูขพระพุทธวิปัสสนาธุระท่านได้อรหันต์แล้ว ตอมไปได้วยปฏิสันนิทายานพระที่ไปอยู่กระทั่งทุกองท่านก็สอนให้เป็นพระหลานหมดเมื่อเป็นเวลาพระทั้งหลายเหล่านั้นจะเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านก็สั่งว่าเ่านทั้งหลายไปแล้วไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบกีร์แก้วจะไปไหว้อาวิติมหาสาวกแล้ว ก็จงไปหาเพื่อนพระเพื่อนเราพวาเราฝากไปนมัมสการด้วยมีความเป็นญาติหันคนท่านท่านดีอย่างนี้ท่านไม่ถือตัวถือตนไม่ถือว่านี่พระองค์นั้นยังเป็นปุถุชนแลนะฉันเป็นอรหันแต่ว่าพระมาแรงป่องไฟคันธธาุระสิกลับท่านนองตนแล้วพระองค์นี้ไม่ได้เรียนอะไรไปนี่ทำไมมีรู้สึกมากอย่างนี้มันได้เวลามาต้องถามปัญหา เวลาเาจรจังเข้าความเจริญของพระเจ้าศาสนาเราเนี่ยเราไม่ต้องการพระพุทธเจ้าไม่ต้องการชั้นนั้นชั้นนี้จักรดัตต้องสำเร็จพระองค์บนโลกวันหนต้องการผลในการประพฤติปฏิบัติผลการปฏิบัติก็คือใขายได้วเปโสรนาสีธาคารนาคาอันนี้เขาต้องการเป็นคนดีเพราะองค์นั้นท่านมองตนว่าตนเป็นคนดี มีความเมื่อมากมีรู้สึกมากพระองค์นั้นท่านไปไหว้ออกสนุจพร,ระพุทธมีพระภาคเจ้าเสดติมหาสาวกแล้วกลับมาก็นั่งอาสนาสมใจการตั้งใจถามปัญหาอสมเด็จพระบรมศาสดายาทราบคิดว่าพระองค์นี้จะลอยเวทีแน่แล้วจะทําที่ข่มขีพระอรหันต์ไม่พังแน่ตอะนั้นออกสด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงสมเด็จไปถามปัญหากับพระราสรง พระนักกันดาบองนั้นแม้แต่ชานหรวงปฐมชานเกก็ตอบไม่ได้โดยพระพุทนวิบัสนาธุระไม่ไดมีมนุษยมากมายฟังคําสอนนิดหน่อยไปตอบได้ทุกทั้งหมดตลอดทัตงหลายตเมผลอเราบรรดาพระโยคาวาจรทุกคนละบรรดาคนพาิสุทธมณนเลนฟังแล้วก็ต้องจํานะว่าความรู้จากกรนดาษไม่ได้มีอะไรดีเลย เป็นพื้นฐานตปนแผนที่หย,บยบาบหยาบเท่านั้นคนที่เราจะเข้าถึงความสุขยังในพระพุทธศาสนาก็าคือการปฏิบัติทำกิเลสหมิกิเลสตัญหา้ม่ดูเวลาเลยนิดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลนผล,ผลจนมีแบบท่านได้รับฟงังทุกท่านสวัสดี